สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม มื้อนี้พามาแยกการช่างครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ทางหลวงหมายเลขสองสี่โชคชัยเดชอุดม เบิ่งตามคอมเมนต์พี่น้อง แม่ลูกสี่หมื่นห้าครับ แล้วก็พาเบิ่งชะลูเล่ แม่ลูกชะลูเล่หลากหลายสายพันธุ์ อนาคตพ่อพันธุ์รวมถึงพ่อพันธุ์น้ำครับ โอเคตามผมมาเด้อมื้อนี้รถหลาย ยาวเป็นกิโล หลายครับพี่น้องง่วงมื้อนี้ ในสิพาเบิ่งตามคอมเมนต์ เอ่อ <laughs> อาย พาเบิ่งง่วงงาม อ่าพาเบิ่งแม่ลูกสี่หมื่นห้า ตลาดเปิดให้เขากะหกโมงครึ่งครับ หกโมงครึ่งทางตลาดเปิดให้รถงัวเขา แยกการช่างอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ทางหลวงหมายเลขสองสี่เด้อ โชคชัยเดชอุดม มีพ่อเบิ่งง้องามเบิ่งแม่ลูกสี่หมื่นห้าตามคอมเมนต์ ถ้าเบิ่งง้อ
สามหมื่นสามพันบาทครับใส่พื้นบ้านครับ
พื้นบ้านนะแขกก่อน ก่อนจะพาไปเบิ่งง้องามเด้อ
งามครับเด่น
ลูกยักษ์โตแล้วนะแขก
เวลานี้ครับเราต้องการพื้นบ้านนะแบบนี้นะครับผม
นะแขกลูกยักษ์โตแล้วนี่
ลูก ตัวแรกนะครับตัวนี้
ลูกแรกเนาะ
ครับผมกำลังงาม
แม่มันสมหรือที่ท้องว่าง
ยางของว่างครับผม
ลูกตัวแม่
ครับ
จักเดือนแล้วครับลูกมัน
ลูกมานี่สิสงสัยดิสิได้ปีแล้วล่ะครับ
โอ้ปีแม่มันพอได้สมบ่
ครับ ย่างเลยครับ
อืม
เพราะว่าแม่มันเขาประทับสมกับสมบูรณ์ก็นี่เพราะว่าซื้อจากคอกเขาว่ามันใจปันไหนครับผม
เออ
ครับผม
โอ้นี่ปีแล้วบ่นี่
ปีแล้วล่ะครับเพราะปีกับเจ็ดแปดเดือนนี่แหละครับผม เพราะว่าขนาดนี้แล้วไทยเนาะไทยพื้นบ้าน
เออ ประมาณเจ็ดแปดเดือน สามเท่าไหร่
สามพันครับสามหมื่นสามพันครับผม
สามหมื่นสามพันบาทแยกอยู่บ่นะแขก
ฮะ
แยกอยู่บ่นี่
แยกครับ
แยกนี่ลูก
แยกลูกหมื่นหาครับ
ลูกหมื่นห้าแม่เหลืออยู่หมื่น
แม่สองหมื่นครับอืมยังจะได้กำไรเพิ่มครับผม
แม่สองหมื่นเนาะ <laughs> ความไปเลยครับเออครับ
แม่มากันซื้อดีรถไถได้ครับผม
แต่เราเป็นครูมันก็ถูกเนี่ยครับสามหมื่นสาม
ครับผม
ราคาห้องต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ครับ
ไทบ้านมีเครื่องพร้อมแม่ร้อยสามสิบบวกได้เด้อ
งามครับแม่นี่งามครับ
สามหมื่นสามพันบาทราคาห้องต่อรองได้
ครับผมราคาหอกต่อรองได้นิดหน่อย
ลูกตัวแม่ นี่ก็แม่ลูกแม่
นี่ก็ได้ครับนี่ก็แม่เลยครับลูกกัดสวยงามเลยครับแม่หน้าตางลูกกัดครับ
ลูกกัด
นี่ลูกเอ็ดกัดครับ
ลูกมันจักเดือนเนี่ยนี่
แม่ได้ลูก
สองสามเดือน
เดือนกับกี่วันครับตัวนี้
เดือนกว่า
ครับ แม่ลูกสองครับ
เออ ลูกสองราคามันเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้จะขายสามหมื่นห้าร้อยครับผม
สามหมื่นห้าร้อยบาท
ได้ครับลูกยังน้อย
ลูกตัวแม่ครับอืม
ครับผม
สามหมื่นห้าร้อยบาท
สามหมื่นห้าร้อยบาทครับผม
เฮ็ดบัตรเลยเฮ็ดบัตรเลย พอดีนะแกกันเฮ็ดบัตรนำ สามหมื่นห้าร้อย นี่เล่เอาเลยถามเล่แน่ตัวหนึ่ง
เลขเลขของเสียกล้อง
ราคามันเท่าไหร่ครับเพื่อนห้องไง
เอาออกสี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดอืม หาบรบคนนะแขกขอบคุณหลายๆเด้อ
สวัสดีครับ
เห็นไหมครับ เฮ็ดบัตรอยู่เฮ็ดบัตรอยู่ ว่าเบิ่งเงินพอพันครับสองตัวนี่ โอ้ พอทายนี่ครับเท่าไหร่ครับนี่ค่ามัน ก็ขอถามราคาเนี่ย
คู่นี้แสนห้าพันครับ
แสนห้าพันบาทไล่ลูกให้
ลุกลุกลุก
โอ้มื้อนี้ได้เบิ่งเงินพอพัน อนาคตพอพัน หัววันสิบหกเดือน ส่งนี่ ร้อยสี่สิบห้าบวกครับสูง โหคู่ในห้องแสนห้าพันบาท
ครับ
แยกบ่ครับ
แยกครับผม
แยกนี่ ไล่แล้วเลยครับ
มันถึงไร่ละห้าสิบสองห้าร้อย
โอ้ตัวละห้าสิบสอง
ครับ
เออบ้องมันดีนะครับปลายแค่หำดำๆ
ครับ
ขาแข้งดีนะครับนี่เออมันเพิ่งรู้
ดีครับดี
เออยืนเนี่ยกันลองซอง <laughs> ห้าหมื่น เท่าไรสอง
ห้าหมื่นสองครับรวมเบิดแสนห้าพัน
เออ อืม
เขาจะเอาไปเป็นครู
อืม โอ้ตัวนี้สูงเนี่ยน้อง ร้อยสี่สิบห้าบวกเกือบถึงร้อยห้าสิบพุ่น งามปลายแค่หำดำๆบ้องงาม เล็บ อืมห้าหมื่นสองราคาห้องครับต่อรองได้
ครับราคาต่อรองได้ครับ
เออ ใช่ หางลามดีเป็นผัวเลยครับ หางเป็นผัว
แปดพันซื้อๆน่ะ
นี่
คนละส่งประกันในน้ำ
โย ใช่
หกพันได้ไหม
ไล่ละห้าหมื่นสอง อืมเรียบงาม บ้อง ปลายแค่หำดำ ห้าหมื่นสองคมดีรอทั้งคู่ สองตัวมา
ครับผม
เออฝากเบอร์ไว้นะครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ครับ ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์สามสองเจ็ดครับ
ศูนย์สามสองเจ็ด
ครับ
อ่ามาจาก
น้ำยืนครับผม
น้ำยืน อุบลเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ หางจากน้ำยืน อ่าเดี๋ยวจะพาไปง่วงงาม นี่ก็จะพาไป ฟังข้างหลังน้ำเนี่ย แม่ลูกครับ ลูกยังตัวแล้วครับนี่
เราสิประมาณตัวสอง
สองเนาะเออลูกตัวผู้ พาเบิงเล่น้ำหลากหลาย ค่ามันเท่าไหร่ครับแม่ลูก เท่าไหร่ค่ามัน
อ๋อห้องหาพันหาหาหมื่น
ห้าหมื่นห้าพันห้าบ้านแยกเนาะลูกน้อยอยู่
บ่บ่ยังหน่อย
ห้าหมื่นห้าพันห้า พวกนั้นก็ห้าหมื่นห้าพันห้าบ่ทันแยกกัน
นี่ลูกมันตัวแม่
โอ้ลูกตัวแม่ ห้าหมื่นห้าพันห้า ลูกแม่ สี่ห้าเดือนแล้วครับโอ้ขาแข็งใหญ่ครับ ลูกยักษ์โตครับสองบ่ อืมประมาณสอง ราคาทำกันกับห้าหมื่นห้าพันห้า พาเบิงเล่ แล้วก็จะพาเข้าไปข้างใน ด้านหลัง นี่ก็แม่นห้าหมื่นห้าพันห้าอืม แม่นี่ร้อยสี่สิบได้ครับตัวนี้ร้อยสามสิบห้า บวกลบแล้วครับนิดหน่อย ถ้าเบิ่งหลายๆมันหลากหลายโอ้แดด โอ้นี่บ่ครับ เออราคาทำการห้าหมื่นห้าพันห้าขาแข็งดีทั้งคู่ อืม ตัวนั้นแม่นบ่ครับ เท่าใดนั่น
อ่า ห้องยี่สิบหกค่ะ
สองหมื่นหก แม่สาวน้อยสองหมื่นหก ร้อยยี่สิบห้าบวกสองหมื่นหกพันบาทอ่ะ แม่ลูกสองโคมกับแม่สาว ยายมาแม่ลูกสองโคมกับแม่สาวเนาะ ยายฝากเบอร์ไว้ยายสะดวกบ่
เออพ่อเบอร์หยังพ่อ เบอร์เจ้า
ศูนย์หกสอง
เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ด
หกสาม
หกสามสี่ยายมาจากอำเภอใดบ่
บ่รีบบ่รีบ
วาลิน
โอ้วารินอุบลขอนข่าวสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
เกือบว่าวารินศรีสะเกษ ติดปากพี่น้องติดปาก คนหลายงัวหลายเออลูกเอ้ยลูกแรกวะนี่ของเขาวันนี้เนื้อเนื้อหนังมันงัวยังสดอยู่พี่น้อง
นี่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 
เออเครื่องผ้า
ใบผสมลูกมัน
โอ้นี่ใบลูกโอ้ไอพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่ง อืมจักเดือนแล้วครับลูกมัน
ลูกตั้งในเดือนหนึ่ง
โอ้เดือนหนึ่ง แม่ร้อยสี่สิบครับได้ บวกลบนิดหน่อย ลูกทรงอยู่ลูกโตผู้ พามันเท่าไหร่ครับ
เปิดหาหมื่นสี่พันครับ
ห้าหมื่นสี่ หาค่าห้องเนาะต่อรองได้ แป๊บหนึ่งพี่น้อง งัวแขะงัวแขะ ห้าหมื่นสี่พันบาทห้อง ต่อรองได้ ขาแข็งดี
ดีครับ
ฝากเบอร์ไว้บ่ครับสะดวกบ่
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้า
สามศูนย์หกเจ็ด
สามศูนย์หกเจ็ด จากอำเภออัน
นนพูด
หัวหนองคูนศรีเกษก่อนครับพี่น้อง ไปมาจากนั่น ให้พาเบิ่งแม่ลูกอันนี้ แม่ลูกเอาพอฟังสี่หมื่นห้าหมื่น ว่าภู อนาคตพอพันธุ์อีกสอง สองโต ประมาณสิบหกสิบเจ็ดเดือน
ขาย
พองอหลายพี่น้องแป๊บหนึ่งเด้อ
ผมว่าผมเคยขายให้ป๋า
เราจะมีการซื้อขายบางอย่างเดี๋ยวผมจะถามราคาให้ อืมร้อยสี่สิบ ถึงร้อยสี่สิบห้าทั้งคู่ครับ งวดประมาณสิบห้าสิบสิบหกเดือน เป็นงัวขุนครับขุนได้โครงสร้างได้นะ ไอ้เขาถามราคาเนี่ย ราคาทำกันบ่สองตัว
ผมก็ชอบแปดหมื่นห้าพันครับเพิ่น
เท่าไหร่ก็
แปดหมื่นห้าพัน
โอ้คู่หนึ่งนี่
ครับ
แปดหมื่นห้าก็ติตกตัวละประมาณสี่หมื่นห้าสี่หมื่นสี่
เออ สองพันห้า ป่าเพิ่นให้แปดหมื่นพัน
โอ้ย
เออเพิ่นให้แปดหมื่นสามพัน
แยกนี่ตัวละเท่าไหร่ครับ
เจ้าเพิ่นยังบ่ได้แยกนะป่า
โอ้มันแยกขายเป็นคู่แปดหมื่นห้าพันบาท
ครับ
แปดหมื่นห้าพี่น้องมันแยกอืม เออขายเป็นคู่เอาไปขุน งัวใหญ่งัวขุน รายละแปดหมื่นเอ้ยคู่นี่แปดหมื่นห้า เออห้อง ต่อรองได้ อืม ขาแข็งใหญ่ดีครับ โครงสร้างใหญ่ได้ละ ห้อง ห้อง รายละแปดหมื่นห้า ครับพี่ขอบคุณเด้อ อ๋อมีการซื้อขายอยู่ครับไป โอ้หัวผูหลายมือนี่ นี่ก็ผู เอ้าเจ้าเดียวกันบ่
ว่าของหมู่
อ๋อ
มานํกันนี่ของเจ้าของเอง
เครื่องพา แดงดำโอ้แม่สูงครับร้อยสี่สิบห้า บวก ผมลูกจักโตแล้วครับพ่อใหญ่สนอง
ลูกตัวแรก
ลูกตัวแรก
เอามันยาวซื่อ
<laughs> จักเดือนแล้วนี่ลูกว่านี่
สองเดือนนี่ล่ะ
ลูกตัวผู้สองเดือนครับกำลังกินนมอยู่เออค่ามันเท่าไหร่ครับนี่
ค่าหกเก้าครับ
หกหมื่นเก้าพันบาท
หกเก้าต่อได้
อืมราคาห้องต่อรองได้ ลูกยังน้อยอยู่บ่แย่งครับ ลูกเพิ่งสองเดือนนึง หกหมื่นเก้าห้องเรียบงามตัวนี้ นม หกหมื่นเก้า ห้องครับต่อรองได้
ต่อให้แน่นี่ได้ขาย
หกหมื่นเก้าพันบาท ห้อง
ลูกเสือยังไงไว้ ได้ขายเดือนหกนี่ก็ได้ขายแล้ว
อืม ขาแข็งดีนะครับ
ขาแข็งประกันครับ
เออประกันขาแข็งขาแข็งดี
ขาแข้งมันดีหมดแหละ
<laughs> ขาแข็ง
แต่ไม่ทกไม่ถอน
บ่ทกบ่ถอน
เอาเอาเอามาคมเดียว
รับประกัน ครับ
เอาเบอร์ไปเนี่ย
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกสองเจ็ดห้าเจ็ดเก้า
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกสองเจ็ดห้าเจ็ดเก้า
แมน
บ้านค่อนกาม
คนกามย่างซุ่มหน่อย
ย่างชุมหน่อยศรีสะเกษขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
หกหมื่นเก้าพันบาท ไปพี่น้องบอกให้เดินเรื่องเร็วๆนะเดี๋ยวสิพาเดินเรื่องเร็วๆ
ตลาดบางแค ก็ยังนิวนอร์มอนกันอยู่เนาะต่อให้พี่น้องเฮาระมัดระวังตัวนำ
เหลืออีกเออ
ระวังตัวเจ้าของนี่แหละค่ะบ่ได้ระวังไผ เฮาต้อง save ตัวของให้ได้เนาะ จังบ่มีปัญหา
โอ้โห
โรคงัวโรคควายก็ยังมีนะคะข้อปูบข้อบวมปากข้อเปื่อยก็ขอให้พี่น้องเฮาระมัดระวัง สมบัติของเฮานำเนาะค่ะไปสื่อไปหาที่ทางบ้านเนาะก็ ให้ถามเขาแน่ว่าฉีดวัคซีนบ่ คันบ่ฉีดก็ให้เขาฉีดหรือเราฉีดคันมันป่วยหยังก็ยังรักษาได้เนาะค่ะก็ ให้รักษาให้เศร้าก่อน
ถ้าว่าแม่ลูกหลายโคมนี่
เออแม่ลูกนี่
สามโคมครับ
สามโคม
โคมไหนนี่โคมเนี่ย
โคมนี่สี่เก้าตัวนั้นหาเก้านั่นก็หาเก้า
เอาพี่น้องให้เบิ่งแม่ลูกสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นเก้า
ตัวนี้สี่หมื่นเก้าครับ
เออ ตัวนั้นหาหมื่นเก้า
ราคาห้อง เออลูกยักตัวเลยเขายาวๆลูกแรกวะเนี่ย
ลูกแรกลูกแรกลูกแรก แมน
ลูกตัวแม่ครับ สี่หมื่นเก้าพันบาทลูกตัวแม่ครับ ห้องดอกพี่น้องต่อรองได้ สี่หมื่นเก้าพันบาทร้อย สามสิบบวก ถึงร้อยสามสิบห้าอยู่ครับ เครื่องพา แต่ลูกงามนะพี่น้องลูกมันส่ง สี่หมื่นเก้า
ลูกที่ไหว
ราคาห้องต่อรองได้ครับ ลูกตัวแม่พร้อมนั้น
หาเก้าหาเก้า
ห้าหมื่นเก้าลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
จักเดือนสี่
ลูกมันหกเดือน
หกเดือนแล้วบ่เนี่ย
แมนห้าเดือนหกเดือนล่ะ
โอ้แม่มันเครื่องงามเลย
ยัง
แม่ก็ร้อยสามสิบห้าบวก ห้าหมื่นเก้าพันบาทแยกได้ไหมครับ แยกบ่
บ่บ่บ่แยกบ่แยก
บ่แยก ห้าหมื่นเก้าบ่แยก ห้าหมื่นเก้าพันบาท อืม แม่ลูกราคาราคาถูกบ่ถูกหรอกครับราคาพอฟัง เออต่อรองได้ ห้าหมื่นเก้าพันบาท ตัวนี้เครื่องดำอยู่แม่มัน เครื่องงามนี่ครับ อ่าอีกโคมหนึ่ง ตัวนี้ลูกตัวแม่ อื
ทางด้าน
เครื่องก็งามใช้ได้อยู่สูงร้อยสามสิบห้าบวก
เสริมตลาดไปใหม่นั่นก็มีห้องน้ำสะอาดเด้อพี่น้อง
เท่าไรครับนี่
ประกาศให้
ห้าหมื่นเก้าเหมือนกันเออ
มีห้องน้ำสะอาดเนาะบริการทางนอก
แม่ลูกราคา พอฟังครับไปต่อได้
อาตอนนี้ก็
ห้าหมื่นเก้า
รู้สึก
ลูกประมาณสอง
ไปเนาะ
สามตัว
โอ้สวัสดีค่ะ
ลูกตัวแม่เลยพี่น้องลูกมันทรงดี เออ อืมลูกแม่ ห้าหมื่นเก้า ลูกแม่ ลูกจักเดือนห้าหกเดือน ห้าหมื่นเก้า ห้าหมื่นเก้า สี่หมื่นเก้าราคาห้องต่อรองได้ตัวนี้แยกลูกออก
ตัวนี้แยกลูก
ลูกยักตัวแล้วครับนี่ สอง แดงจนใหม่ หนาคม ลูกสองค่ามันเท่าไหร่ครับนี่ สี่หมื่นห้าพันบาทเจ้าเดียวกันบ่หรือคนละเจ้า เจ้าเดียวกันเออ สี่บริษัทเดียวกัน โอ้ยบริษัทร้านตลาดอยู่เนาะ สี่หมื่นห้าเด้อต่อรองได้หมดแล้วบ่ครับนี่
หมดแล้ว
เออ
หมดนั่นขาวๆนั่น
โอ้เท่าไหร่ครับนี่
บริษัทเดียวกัน
บริษัทค่ามันเท่าไหร่ตัวนี้ สามหมื่นเจ็ดพันบาท มันมีลูกเลยมันบ่ครับนี่ เอาแม่สาว เออหัวโบดเครื่องพา ร้อยสามห้าบวกได้อยู่ เท่าไหร่ก็สี่สิบ เฮ้ยสามหมื่นเจ็ดพันบาท นี่บ่แม่นเนาะเบิดละเอานี่ก็แม่นสาวน้อย เท่าไหร่ครับสาวน้อย สองสี่ครับโอ้ทางหลวงสองสี่พอดี สองหมื่นสี่พันบาทครับราคาห้องเด้อต่อรองได้แม่สาวน้อยโอ้ยบ่น้อยครับงวบ งวบปีเลยครับพี่
หนังหนา
อืม หนังหนาไอ้แล้วโฆษณาพร้อม หนังหนาพี่น้องเครื่องงามอยู่สองหมื่นสี่ห้องเด้อต่อรองได้ ครับ หมดเนาะ ฝากเบอร์ไว้บ่ครับสะดวกบ่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกเก้าหนึ่ง
หกเก้าหนึ่ง
หกสามหนึ่งหนึ่ง
หกสามหนึ่งหนึ่ง อำเภอเมือง
แม่น
ขอบคุณครับสวัสดีครับ เออ น้องน้องมาจากอำเภอเมืองโอ้ราคาพอฟังอยู่ครับมันก็ ลูกตัวแม่นะเครื่องก็มี ค่อยเบิ่งค่อยเลือกเอา ห้าหมื่นกว่าสี่ สี่หมื่นกว่าก็มี อืม อืม ยายนาง มันแม่แม่ลูกว่ายายนาง
จ้าจ้าจ้าแม่นแม่นแม่น
ลูกมันใหญ่แล้วแม่มันสมไว้หรือบ่ <laughs> แล้วเอาเดี๋ยวก็พาเบิ่งงัวยายนางกันครับค่ามันเท่าไหร่นี่ ยายยายห้องแปดหมื่นยายแยกบ่ แยกนี่แม่ แม่ห้าหมื่นลูก สามหมื่น โอ้ แม่มันสมโตไปเดือนกว่าแล้ว เออแม่มันสูงครับร้อยสี่สิบห้าบวก อ๋อแม่ห้าหมื่นลูกสามหมื่น อืม ไป งัวผู งัวผูหลายหลายครับงัวขุนนี่หลายหลายเลย ค่ะ นี่โซนข้างหลังครับ อืม พายามาข้างหลังล่ะพาเบิ่งงัวผูงัว ขุน โหพาเบิ่งราคา บ้านๆก่อน ใหญ่เท่าไหร่ใหญ่นี่ บ่ เพิ่นบ่ได้บอกราคาไว้ ไทยบ้านเท่าไหร่นี่
แม่ลูกยี่สิบหกห้าร้อยค่ะ แม่ลูกลูกตัวแม่แม่ผสมแล้วเด้อค่ะ
โอ้ยยี่สิบหกห้าร้อย เออลูกจักโตเลยนี่
ลูกตัวแรกค่ะ
ยี่สิบหกห้าร้อย ไทยบ้านอันนี้ดิ
ตัวนี้สามสิบห้าค่ะ ลูกเอิก
อืมสามสิบห้าลูกผู้ ลูกจักโตเลยสองหรือสามอืม เท่าไรก็ว่ามา
สามสิบห้า
สามสิบห้าเนาะเออ
ปุ่นตัวหนึ่ง
โอ้ที่เด็ดเท่าไรที่เด็ด
หมื่นสิบห้าร้อยค่ะ ที่เด็ด
หมื่นสิบห้าร้อย
ลูกกำพร้า
เออ หมื่นสิบห้าร้อยที่เด็ด เมื่อไรบอกว่าเท่าไรเอา ฝากเบอร์อยู่บ่
ฝากเบอร์ไว้แน่ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่งห้า
สองห้าสองหก
สองห้าสองหกกันทรลักษ์สีเกตของทอสวัสดีครับ
ค่ะ
อืมหัวน้องไทยบาท ไทยบาทกันละ อ๋ออยากใหญ่ อืม ของใหญ่เลยหน้าค่ามันเท่าไหร่เท่าไหร่นี่
อ๋อ แสนเอ็ดครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท มันสมในจักตัวเลยนี่
ผม
สมในจักตัวเหรอ
ไม่อยู่สิบโตหรือมั้ง
เนาะแล้วประมาณนี้แหละครับจักปีแล้วงัวครับนี่ ห้าปีแล้ว โอ้ขนาดมีสมได้เป็นร้อยนะครับถ้าสมจริง
อยู่น้ำผม
อืมอ๋อเพิ่งแต่มาอยู่น้ำใหญ่นี่สมได้ห้าสิบตัวแล้ว โอ้ร้อยหกสิบห้าบวก
แม่นเป็นแม่นบ่
ร้อยเจ็ดสิบครับสูง สูงแน่ สูงใหญ่ครับ
บ่ต้องบ่ต้องใช้ซองยาก
ว่าแต่สร้าง
จึงเป็นจึง
เออ
บ่หันเอาไก่ของเพิ่นบ่ค่อยถืออยู่
เบิ่งบ้องนี่ครับ ไปแค่ทำดำๆ
รับประกันเลยสม
อืม โอ้แม่นบ่แม่นบ่ไง
น้อย แม่นครับน้อยๆก็สมได้ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
สมกับทุกมือ
อืม มา พาเบิ่งโหใหญ่คัก อืม อืมเรียบก็งามนะพี่น้องขาแข้งใหญ่ครับ อืม แสนเอ็ด โอ้ยได้เงยหน้าครับ ได้แหงนหน้าเบิ่ง หางเป็นพัว ใหญ่เอามาตัวเดียวบ่ เออใหญ่ขึ้นบ่ใหญ่มาตัวเดียว
ครับ
พอพันมาตัวเดียวโอ้ใหญ่ฝากเบอร์บ่สะดวกบ่ ใหญ่มาจากไสน้อหลาถามเลย
เดี๋ยวอุทุมพรครับ
เอ้าคนบ้านผมตัวนี้
เบอร์โทรผม
บ้านไหนนี่บ้านขะยูง
บ่อยู่ น้องให้ครับ
ว่าน้องให้ออกไปเมืองจันทน์บ่
ครับ
โอ้
มากันยุ่งกัน
ศูนย์เก้าเจ็ดสองไอ้สองเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์สองแปด ว่ามาจากอุทุมพรครับ
ผมอาจผมก็ไปหาอยู่เรื่อยเยอะ
บ้านผมนี่แหละ เอออยู่หม่องทางโค้ง
ครับผมอาจผมก็เอาไปรักษาง่วงผมประจำ
อืมอืมทางไปศรีเกษ
ครับ
เออ
นี่แหละผมอาจไปไปง่วง
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทห้องครับต่อรองได้เด้อ มาจากอุทุมพรบ้านผมเอง อืม งาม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 อืมเบิ่ง ถ้าเป็นคนนี่ก็คักอยู่
บางคนก็รอเติม
เออถ้าเป็นคนนี่คักอยู่เลย เบิ่งขาของผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
น้อยหรอก
ฮะ
ตัวใหญ่คนน้อยๆหรอก
โอ้
มาแต่ของใหญ่
โอ้คนน้อยๆมากมากได้ของใหญ่ ไม่ใช่มาจากอุทุมพรพิสัยครับ
ครับ
จังหวัดศรีสะเกษ
อยู่น้องให้
เออวัดหนองไห้อยู่ หนองเมื่อยบ้านทับสร้างขางโรงเรียนกำแพงครับโรงเรียนเก่าผม อืม ไปพะยาง งัวหลายงัวหลายลบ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  คนก็หลาย อืม คนก็มาเมืองงัวหลายหลายพี่น้องซื้อขายนี่ค้าขายดีดีเพื่อน แต่เป็นร่องสมปอยหน่อยสำหรับความรู้สึกผม สมปอยหน่อยยังยืนหนึ่งอยู่ แต่ค้าขายนี่ดีตลาดนี่ ค้าขายของกินของอยากครับ แต่งัวยังเป็นร่องสมปอยหน่อยอยู่ แม่สาว ถ้าแม่สาวกัน เครื่องงามอยู่ด่างนิดหน่อยน่าผมขอถามราคาหน่อยครับเท่าไหร่ครับนี่สาว
เพิ่นเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับเพิ่นฝากไว้
อ้าวหูราคาบ่
เพิ่นฝากไว้อยู่
อ่าบอกราคาหน่อย
เพิ่นว่าห้าหมื่นสอง
ห้าหมื่นสองพี่น้องร้อยสี่สิบบวกร้อยสี่สิบห้า
เพิ่นว่าสี่หมื่นแปดเพิ่นว่า
โอ้นี่สี่หมื่นแปด
แม่น
นี่ก็สาวบ่นี่
สาวคือกันเพิ่นสมเพิ่นว่า
อืมอืม ร้อยสี่สิบได้อยู่ตัวนี้แต่ตัวนี้สี่สิบบวกเลย สี่หมื่นแปดพันบาทนะครับเมืองเครื่องก่อน สาว เออเครื่องงามเนี่ย นางนาดิ อืม สี่หมื่นแปด ห้าหมื่นสองเป็นฝากไว้เนาะเอาหน้าขอบคุณหลายๆด้วยสวัสดีครับ ฝากไว้ฝากไว้ พี่น้องคอมเมนต์มาพาเบิ่งง่วงงาม นี่สิพาเบิ่งง่วงงามมื้อนี้ สี่หมื่นห้าบ่นี่อืม ราคาพอฟังนี่พี่น้องสี่หมื่นห้าเองหนาคม ท้องแรกกันบ่ครับนี่ ซี วาย ศูนย์เก้าหก โหสมัยยี่สิบ มกราหกสี่ ท้องแรกกันบ่ครับนี่ เออ <laughs> ให้ ร้อย สี่สิบครับบวกลบนิดหน่อย หนังหนาดิ เบิ่งบือมัน เรียบโย สี่หมื่นห้าครับห้อง ต่อรองได้ สี่หมื่นห้าตัวนี้แม่สาว เท่าไหร่ครับค่ามันนี่
หกสิบเก้าครับ
หกหมื่นเก้า อืม หนังหนาดิ หกหมื่นเก้า อืม อืมเครื่องงามหนาคมดี หกหมื่นเก้าพันบาทห้องต่อรองเลย อันนั้นก็สาว
สาวครับ
เท่าไหร่ครับค่ามันตัวนี้
ห้าห้องสี่สิบแปด
สี่หมื่นแปด
แม่นครับ
สี่หมื่นแปดห้องครับ ต่อรองได้ ร้อยสามสิบห้าบวกถึงร้อยสี่สิบ อืมเรียบงาม ใช่
เครื่องเครื่องครับ
เออเครื่องงามหางลามนี่สี่หมื่นแปดพันบาท นี่ก็สาว
ตัวนี้แม่ม่านครับ
เอาสมตัว
ลูกโตม่านหนึ่งเดือนก็ ตัวนี้ม่านสามเดือนครับ
สมโตหรือสมหลอดไหมครับ
สมหลอดเป็นบ่
ร้อยสี่สิบบวก
ผสมโตครับ
สมโตไปสามเดือนค่ามันเท่าไหร่ครับ
เก้าหกสิบสามครับ
หกหมื่นสาม หกหมื่นสามพันบาท เครื่องงามนี่หนาคมเลย
เอองามแท้
อืม
ผู้ใดมักของงาม
ท้องแรกกันบ่ครับนี่
ห้องแรกครับ
อืม หกหมื่นสาม
ครับ
ราคาห้องครับต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
อืมหกหมื่นสามพันบาท อันนั้นแยกลูกออกหรือม่านครับเนี่ย
แยกลูกออก แยกลูกวางวัดจันทร์หัน
โอ้ โอ้แยกลูกวันจันทร์
เพนซ่อนลูกมันงามหลายก็เจ้าญาติซื้อไปอ่ะ
หมูถ่าย ค่ามันเท่าไหร่ครับแยกออก
ห้าหกหมื่น
หกหมื่นบาท
ท้องว่างท้องว่าง
ห้องว่าง ท้องลูกยักษ์ตัวครับนี่สองเลยตัวหนึ่ง
อ่า ลูกแรกครับ
ลูกแรกแยกลูกออกครับ เออ
หาสมกับตัวที่สองครับผสมใหม่อีก
หกหมื่นบาท
ครับราคาห้อง
อืมนม สี่บ่มีติง ร้อยสามห้าบวก หกหมื่นบาท ห้าโต
ครับ
อืมเจ้าเดียวกัน
ตัวเจ้าเดียวกันทีมงานเดียวกัน
เอาเบอร์
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
สองสี่ห้า
สองสี่ห้า
หกห้าศูนย์สามครับ
หกห้าศูนย์สาม
ครับ
วาลินอยู่
แม่นครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทีมงานป๋าหนวดครับ
ป๋าหน่วย ทีมงานป๋าหน่วยเนี่ยเป็นกิโลเลยตัวนี้
บารมีเล่า
ที่รับชมครับขอบคุณที่ติดตามขอพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่างกายแข็งแรงลำลำเรื่อยๆมา คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้าจะพอกันไหม